Welcome to Clara Brandname Expert Channel นะคะ วันนี้ Clara นะคะจะพาเพื่อนๆดูวิธีการพันหูกระเป๋าด้วยทไวลี่นะคะ ซึ่งแน่นอนที่สุดว่าเพื่อนๆก็จะเห็นว่าที่ร้านเรามีหูกระเป๋าหลากหลาย สีสัน สีน่ารักน่ารักนะคะ นอกจากการที่เราจะพันทไวลี่เพื่อทำให้กระเป๋าดูน่ารักและมีลูกเล่นมากขึ้นแล้วนะคะ เรายังช่วยทำให้หูกระเป๋าเนี่ยเป็นการถนอมหูกระเป๋าและรักษาคุณภาพของการใช้หูกระเป๋าไม่ให้ดำแล้วก็เปื้อนมือเราอีกด้วยค่ะ เราจะมาดู how to เทคนิคในการที่จะ mix and match กับกระเป๋าแต่ละใบนะคะ โดยใช้ทไวลี่ด้วยการพันแบบวิธีง่ายๆที่เพื่อนๆสามารถทำเองได้ที่บ้านเลยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากการทำปมที่กระเป๋าหูกระเป๋าข้างที่1ก่อนนะคะ เราจะพันทไวลี่เป็นปมแบบนี้นะคะ โดยที่เอาป้ายทไวลี่ตรงป้ายของ Hermes เนี่ยไว้ด้านหลังแบบนี้นะคะ เราทำปมที่ตรงโคนหูกระเป๋าเสร็จแล้วเนี่ย เราจะพันตรงส่วนที่เป็นป้ายเนี่ย ไปไว้ด้านในนะคะ เทคนิคของการพันนะคะ เราจะให้เวลาเราพันนะคะ เราจะให้ส่วนของทไวลี่ที่เรากำลังพันเนี่ยออกมาอยู่ตรงช่วงกึ่งกลางของผ้าทุกครั้งนะคะ เราพันพร้อมกับตรงขอบของผ้านะคะ เราจะวางตรงช่วงกึ่งกลางของ ผ้าทไวลี่ในช่วงต่อไปนะคะ นี่เป็นการกะคร่าวๆนะ ซึ่งหูกระเป๋าของแต่ละใบเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปตามความสูงหรือความกว้างนะคะ อันนี้อาจจะต้องไป adapt ใช้กับกระเป๋าแต่ละใบ ของเพื่อนๆด้วยนะคะ และสำหรับการจบนะคะ เราจะจบมาด้วยกับการทำปมที่ตรงโคนด้านข้างของหูกระเป๋าตรงส่วนนี้นะคะ ถ้าเรารู้สึกว่า ในส่วนของโคนที่เราจะใส่ไปเนี่ยหูมันสั้นเกินไป เราสามารถขยับผ้านิดนึงได้นะคะ สำหรับปมกระเป๋าแล้วก็สอดผ้าเข้าไปด้านในของห่วงตรงที่เราทำเป็นห่วงไว้ตรงนี้นะคะ พร้อมกับดึงปลายทไวลี่มาไว้อีกฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ การพันผ้าทไวลี่แบบนี้แบบง่ายๆเพื่อนๆก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะ สำหรับการผูกทไวลี่นะคะ clara ก็จะเลือกสีทไวลี่ที่ match กับกระเป๋านะคะ จากกระเป๋าใบนี้นะคะ เป็นกระเป๋าสีชมพู clara ก็จะใช้ทไวลี่สีที่มีสีชมพูแบบนี้นะคะ แอบมีลูกเล่นของความเป็นชมพูและพาสเทลนะคะ รวมถึงการผูกแบบนี้จะเป็นการผูกแบบเป็นโบที่เป็นโบที่แบบยิ่งบอกของความฟุ้งฟิ้งของกระเป๋าใบนี้นะคะ เรามาดูวิธีการผูกเลยนะคะ เริ่มแรกจากการที่เราจะเอาทไวลี่นะคะ อยู่ตรงกึ่งกลางแบบนี้นะคะ แล้วก็จับ ทั้งสองข้างนะคะ พันกันไปคนละด้านแบบนี้นะคะ เราจะให้การพันของทั้งสองด้านเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้ปลายสายเนี่ยค่อนข้างยาวที่สุดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถใช้ปลายสายนะคะมาทำเป็นโบนะคะ เราจะพันไปแบบนี้นะคะ ทั้งสองข้างนะคะ ตอนนี้เราได้ปลายสายทั้งสองข้างประมาณเท่าๆกันแล้วนะคะ ทำให้สองข้างเนี่ยปลายสายพอๆกันนะคะ ตอนนี้ปลายสายทั้งสองข้างเท่ากันแล้วนะคะ เราก็จับตรงนี้มาเป็นโบตรงกลางได้เลยค่ะ ผูกมาแบบนี้นะ ปลายสายทั้งสองข้างนะ มาแบบนี้เลย เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็ได้ Chanel Coco ไซส์ 7.5 ที่ผูกทไวลี่เป็นโบ แบบนี้ตะมุตะมิมากเลย น่ารักสุดๆไปเลยนะคะ วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับ Howto การพันหูกระเป๋า Hermes หรือกระเป๋า Chanel ด้วยทไวลี่สีสันต่างๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากให้ clara นะคะ มาให้คอนเทนต์ดีๆ เรื่องเกี่ยวกับกระเป๋าแบรนด์เนม แบรนด์ไหนนะคะ หรืออยากดูอะไรเป็นพิเศษนะคะ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ แล้วก็ clara ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อติดตามคอนเทนต์ดีๆของทางช่องด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ